Qmiy.
ฮัลโหลทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องบอกเนาะเพราะน่าจะรู้จักปกคลิปแล้วว่า Eat Week ถูก request เยอะมาก แล้วก็มีคนส่งขนมมาให้เยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวในคลิปนี้กันเลย เพราะว่านั่นแหละวันนี้ก็เป็นวันดีๆนะคะ วันจันทร์มีก็อยากแต่งหน้ารีวิวให้ทุกคน แต่ก็แต่งแล้วก็ล้างเลยก็คือเปลืองมากๆก็เลยไม่ไม่ได้แต่งนะคะ จริงๆตอนเช้ามีกินอันนี้ไปนะคะ ของร้าน M Bakery ก็คือมีเอาไปเวฟนะคะ แต่ว่าเนี่ยเอามาให้ดูก่อนว่ากินเป็นบราวนี่นะคะ นี่ร้านนี้เขามีอันนี้ว้ายร้านนี้นะคะเขามีอันนี้อร่อยด้วย กินหมดไปแล้วห่อหนึ่งงานนี้ห่อที่สองแกะแล้วด้วยเป็นคอนเฟลกค่ะแล้วก็ข้างในเนี่ยทุกคนจะรู้ว่ามี่ชอบกินอะไรอย่างนี้มาก ข้างในเป็นธัญพืชนะคะแล้วมีลูกเกดมีต่างๆซึ่งมันอร่อยมากมีไม่กล้ากินหมดแล้วก็ตอนเช้าชอบกินอันนี้ Diamond Grains อันนี้ไม่ได้มีใครส่งมาให้นะคะซื้อมา แล้วก็จะเข้าสู่มื้อหลักในวันนี้อะได้ยินเสียงแล้วเปิดเลยน้องสั่งยำมา แต่ว่ามันเป็นร้านยำแบบขายเฉพาะยำที่เป็นผลไม้ค่ะ ซึ่งชื่อร้านว่ายำคนละยำผลไม้ของคนละยำนี่อันนี้ตำผลไม้รวม อีกอันนึงเป็นตำมะม่วงมันนะคะ จริงๆมันมีมะม่วงเอ่อมะม่วงเปรี้ยวด้วย แต่ว่ามีกินตำมะม่วงมัน เพราะว่ามี่ชอบกินมะม่วงน้ำปลาหวานมากก็เลยเออนำมะม่วงมันละกันอือน่ากินมากอยากให้ทุกคนเห็นนี่นะคะทุกคนมันก็จะมีส้มส้มโอเอ่อแอปเปิ้ลประมาณนี้แหละ อืมรสชาติไม่จัดมากส้มโอ อืมอันนี้แอปเปิลแดงนะคะ มีหลายยำเลยยำกระท้อนยำของดองมะขามดองมะม่วงดองเออมะม่วงเบามีหมดเลยนะคะมีเป็นกะปิมีเป็นน้ำปลาหวานรสไม่จัดมากกินได้แน่นอนชิมมะม่วงยำน้ำมะม่วงน้ำปลาหวานนี่ แล้วมะม่วงมันอร่อยน้ำปลาหวานที่ราดมาก็น้ำน้ำอ่ะไม่ไม่ได้แบบเป็นเหนียวเหนียวอันนี้กล่องดีมากแล้วให้เยอะด้วยมะม่วงอันนี้แปดสิบบาทผลไม้รวมอันนี้ร้อยยี่สิบเมื่อเช้าที่ตื่นมาก็กินกราโนล่ากับบราวนี่ไปไม่บอกแล้วว่าของกินอ่ะมีโปรโมทให้ฟรีจริงๆเสื้อผ้ามี่ก็โปรโมทให้ฟรีนะมี่อาจจะเป็นแบบคนไม่สวยในคลิปนี้นะแต่ในรูป ไอ จี มี่สวย <laughs> อย่าหาว่าอย่างงู้นงี้เลยเย่กลับมานะจ๊ะเอ้ย มีคนส่งขนมมาให้นะคะ เป็นขนมแบบนี้ส่งให้เยอะมากสามกล่องแน่นี่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแซนด์วิชที่มีครีมนะคะ อันนี้มี่เลือกขึ้นมาลองชิมก็คือเป็นโอริโอกับสตรอเบอรี่นั่นเอง เราจะมาเริ่มกันที่ basic ก่อน น้องสตรอเบอรี่คือเขาห่อมาดีมากแล้วก็กล่องเป็นแบบรักโลกนะคะ มีทำมาหลายคลิปมากก็ไม่สำเร็จสักคลิปนะคะ ที่ทำไปนี่ก็จะมาลองชิมของจริงกันที่เขาขายกัน อันนี้มีแช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะอุ้ยมีมีทำเละนี่น่ากินวะชิมนะ อืมข้างในมีแยมด้วยปะใช่ไหม อร่อยกว่าที่ทำเองเยอะเลยอ่ะเขามีสตรอเบอรี่ข้างในด้วยไม่ได้มีแค่ข้างบนนี่คือของจริงที่เขาขายกันอันนี้อร่อยเดี๋ยวมี่จะขึ้นร้านไว้ให้นะคะอันนี้คือรสโอริโอ ว้าครีมข้างในคือเป็นโอริโอเลยนะ อืมโอริโอมากเรื่องนี้อร่อยอ่ะไม่ห่วงเครื่องเลยแล้วก็มีรสฝอยทองแล้วสตรอเบอรี่กล้วยนะคะรสกล้วยอะไรอย่างเงี้ยใครชอบโอริโอคืออันนี้ the best ครีมอร่อยมากเลยอ่ะร้านนี้โอเคเลยอ่ะ เจอกันพรุ่งนี้เลยนะคะบ๊ายบายโอ้ยวันนี้ผมเด๋อมากเพิ่งตื่นแล้วผมมันก็เป็นแบนๆนะช่างมันเถอะเนาะวันนี้มื้อเช้านะคะเราก็มีของเหมือนเดิมเพราะว่าเราจะไม่สั่งอะไรเพิ่มแล้วนะนี่ก็คือนี่อ่ะให้ดูมันคือมีความกราโนล่าใส่คอนเฟลกนะคะก็นั่นแหละคนคนคนแล้วก็เหมือนเดิมมีอันนี้แต่ว่าร้านเดิมนะคะแต่ว่าเป็นฝอยทองกับกล้วยแล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวานเหมือนเดิมกินแค่นี้แหละวันนี้ไม่น่าสั่งอะไรเพิ่มนะคะนี่คุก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 น้องให้น้ำน้ำมันกลายเป็นรสช็อกโกแลตนี่โอ้หน้าตาแต่ว่ามีกินกราโนล่าตั้งแต่สมัยแบบ vlog week เก่าๆหรือปะ ปกติมี่ตื่นมามี่จะกินไปดูทีวีไปวันนี้มี่ก็เปิดรายการพวกแบบ Weekly Idol พวกภาษาเกาหลีอะมี่ไม่ค่อยเปิดภาษาไทยตอนเช้าเพราะว่า information มันเยอะเกินเพื่อออกมาจากตู้เย็นนะคะแสดง รสฝอยทองครีม อือหืออือหือขนมปังยังนิ่มอยู่เลยอะเนี่ยที่ขอบๆก็จะมีช็อกโกแลตอยู่มั้งเดี๋ยวถ้าสั่งอะไรเพิ่มจัดให้แต่ถ้าไม่ได้สั่งอะไรเพิ่มก็จะข้ามไปอีกวันเลย
Moments later.
ก็มีร้านขนมนะคะส่งขนมมาให้มี่ชื่อร้านนี้ตะแดม Baker Together นะคะนี่มีบราวนี่ส่งมาให้ด้วยเมื่อกี้เป็นคุกกี้นิ่มคือน่ากินมากเดี๋ยวเราจะมาชิมกันอันนี้น่าจะเป็นคุกกี้มัชเมลโล่ something เนี่ยแหละอุ้ยข้างในเป็นมัชเมลโล่ถ้าเวฟน่าจะแบบ อืม อืม ดีดีอันนี้ดีไปอุดหนุนกันได้ไปติดตามมี่ใน IG ก็ได้นะน่าจะมีอีกหลายร้านเลยที่แบบมี่จะลง IG ให้เขานะคะ Hello วันนี้นะคะสั่งสิ่งนี้มาดูยิ่งใหญ่เนาะจริงๆมันคือเออเป็นร้านในแก๊ปอะมี่ก็ไม่รู้เป็นอาหารเกาหลีค่ะมี่สั่งเป็นเซตของเขามาสองเก้าเก้าเป็นต๊อกบุกกี้ชีสโอ้โหเยอะมากว่ะนึกว่าจะกินคนเดียวอ๋อแล้วเขาก็มีนี่มาให้ด้วยทันมูจีแล้วก็ในส่วนของถุงนี้ฮะเดี๋ยวนี้จะเป็นเซลล์ขายอาหารแล้วนะจ๊ะเป็นไก่ทอดต่างๆมันจะมีซอสให้เลือกว่าแบบ garlic หม่าล่าหรือเผ็ดหรืออะไร something เนี่ยแหละแล้วก็มีโค้กคือทุกคนเนี่ยไม่ต้องห่วงว่ามีใส่เสื้อซ้ำคือมีอยู่แต่ในห้องห้องนอนเลยไปไกลสุดก็คือเดินลงไปเอาของมันก็คือชุดใส่อยู่บ้านเนี่ยแหละไม่ถือสาเนาะสิ่งแรกนะคะต๊อกบุกกีชีสไก่มีรีโมททีวีด้วยนะเอาออกก่อน อร่อยเด้อว่าไป วันนี้ดีนิดนึงได้กินของที่อยากกินอีกก็ท่านมูจีกินแบบนี้แหละ ฮัลโหลทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ออฟฟิศโคตรคูลนะคะ แล้วเรากำลังปอกมะม่วงอยู่ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมถึงมาที่นี่ก็เพราะว่าที่บ้านไม่มีที่ปอกมะม่วงนะคะ <laughs> หลอกเล่นแต่ว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยร่วงไหม แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆก็คือยุ่งกันมาก เราก็จะมาปอกมะม่วงกัน คือมีดปอกมะม่วงที่นี่น่ารักมากนะคะ เป็นแบบเนี้ยล็อก unlock มันก็ทำอย่างนี้ ชึบเห็นปะก็จะ เฮ้ยซื้อที่ไหน ทุกคนไอ้นี้มันซื้อที่ไหนบอกมีทีมันปอกง่ายมากปอกไปซื้อซื้อไปปอกเพราะว่าชอบกินมะม่วงหั่นมะม่วงเอาจริงๆนี่หั่นมะม่วงบ่เป็นนะคะ มันทำยังไงอะ เดี๋ยว อุ้ย Amazing เรียกได้ว่า Amazing Life ได้เท่านี้จ้า น้อยมาก เดี๋ยวหั่นอีกลูกหนึ่งนี่เอามาสี่ลูก แต่ว่าก็กินหมดภายในวันเดียวสี่ลูกเลย ทุกคนได้ยินเสียงรอยติมปะหัวหัวมีแบนมากอ่าวันนี้เราสั่งอาหารเกาหลีมากินกันอีกแล้วนะจ๊ะ 떡볶이 하나랑 김밥도 시켰어요 อันนี้มีซอสมาให้ด้วยนะคะคิมบับแล้วก็เป็นต๊อกบกกีอย่างงี้โอ้โหคิมบับอะต้องจิ้มกับน้ำต๊อกบกกีอย่างเงี้ยโอ้โหมีชีสด้วย เดี๋ยวมี่กินเสร็จมี่ก็ต้องออกไปข้างนอกต่อนะคะต๊อกเขาอร่อยมากเลยร้านเนี้ยเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้นะคะ มีขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็เม้นต์กันเยอะๆนะ แล้วก็ไลค์เยอะๆ เดี๋ยวไว้จะมาทำอีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย